สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับเราจะเปิดตั๋วฟรีกันเนาะซึ่งผมสะสมตั๋วเนี่ยจากกิจกรรมต่างๆนะ รวมกันคือ 30 ใบนะครับ <laughs> โคตรเยอะเลย ก็วันนี้หวังหาตัวละครใหม่ๆ อย่างเช่นเป็นโมโม่แหละที่ผมโคตรอยากได้นะ คือเนี่ยดูดิจัดหน้า หลักเนี่ยเป็นโมโม่แล้วเพื่อเรียกดวงโมโมนะครับ วันนี้เถอะนะ ขอเถอะนะโมโมมังกรนะ อยากได้เหลือเกินนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าโมโมสีฟ้าตัวใหม่ร่างผู้ใหญ่เนี่ยก็มีสิทธิ์ออกเหมือนกัน แต่อันนี้รู้สึกว่า ต้องรอช่วงของสิ้นเดือนหรือของเดือนต่อไปมั้งถึงจะอยู่ในตั๋วเนาะตอนนี้ยังไม่น่าอยู่นะครับ แต่คือมันคือตัวละครธรรมดานะ ยังไงก็มีสิทธิ์ออกอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่คงต้องรอเป็นเดือนต่อไปถึงจะอัปเดตเข้ามานะครับ เดือนนี้ ขอเป็นโมโมมังกรอยากได้มาก คือ skill มันดี ฟาร์มเวลก็ดี อยากจะฟาร์มเวลเหลือเกิน <laughs> มาครับ เปิดตั๋วฟรีทั้งหมดก็คือ 30 ใบนะครับ แล้วก็ถ้าหากนะครับคุณต้องการจะหา ID ดองเพชรนะครับของหลากหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็นเกมของ One Piece Treasure Cruise One Piece Bounty Rush เกม Bleach FGO เกมอย่างใหม่ๆ พวกBlack Clover นะครับก็มีเหมือนกันนะ หลากหลายเกมมากๆครับ สามารถติดต่อกันไปได้กับ Facebook ของคุณธเนศเนาะซึ่งลิงก์ของ Facebook อยู่ใต้คลิปนะ ติดต่อไปได้ครับ ID ดองเพชรราคาถูกๆครับ หลากหลายเกมด้วย 30 ใบ มันต้องมีตัวใหม่มั่งแหละ ผมเชื่อมั่นนะ เยอะขนาดเนี้ย <laughs> แต่ก็จะมีทั้งตั๋วที่เป็นตั๋ว4ดาว แล้วก็ตั๋วที่เป็นตั๋ว6ดาวนะครับ มา เริ่มจากตั๋วสีทอง ตั๋วของ4ดาว5ดาวนะครับ ซึ่งตัวละคร4ดาว5ดาวที่อยากได้เหรอ น่าจะเป็นตัวละครใหม่ๆ อย่างกาชาใหม่ๆ พวกเนี้ย ผมก็ยังไม่มีนะ ตัวแรกครับเชอร์เปอร์คุง ก็ช่วงนี้มันก็ใกล้ปีใหม่กันแล้วนะครับ ยังไงก็แนะนำว่าพยายามเก็บเพชรกันไว้เนาะ เพราะเดี๋ยวช่วงของปีใหม่มันก็จะมีกาชาของ limited มา แน่นอนคือ limited นะ น่าลุ้นเหมือนกันนะว่าปีใหม่เนี่ยอะไรจะมานะครับ อยากจะให้เป็นไอ้เจ้าพลเอกไม้นะ มันคือผมอยากเห็นน่ะ เพราะตัวละคร limited ที่เป็นพวกของทหารเรือเนี่ยยังไม่เคยมีมาก่อนนะ ถ้าหากพลเอกไม้มาก็จะเป็นทหารเรือ limited ตัวละครตัวแรกเนาะ แล้วก็คลิปก่อนผมคิดว่าอีกตัวหนึ่งจะเป็นโมโมผู้ใหญ่หรือเปล่า เป็น limited แต่สุดท้ายครับ <laughs> โมโม ดันกลายเป็นตัวละครธรรมดามาก่อนซะได้เนาะก็เลยตอนนี้คือคิดไม่ออกแล้วว่าอะไรจะเป็น limited คงไม่ใช่แชงหรอก เพราะแชงมันเพิ่งมีฉลองไปใช่ไหมล่ะ จะเอาแชง limited มาอีกมันก็จะ ไวเกิน แล้วก็ลูฟี่ด้วยลูฟี่ก็คงจะไม่ใช่มาไม่รู้เป็นตัวละครอะไรเนาะอาจจะเป็นเล่นตัวละครเก่าๆก็ได้ อย่างเช่นปีก่อนอะไรวะ ปีก่อนอะไรวะ <laughs> ลืมปีก่อนอะไรมาว่าลืมเหมือนกันนะแต่ ก่อนๆเนี่ยก็จะเป็นลูฟี่กลุ่มแล้วก็ไอ้เจ้าหนวดขาวโรเจอร์นั่นก็เป็นตัวละครคู่เนาะ ปีนี้ก็เลยไม่รู้เลยครับว่าอะไรจะมามันน่าลุ้นนี่นะน่าตื่นเต้นดีนะครับ เปิดมาทีนึงขอแบบว่าโอ้โหแม่งมาแล้วอะไรอย่างงี้อยากจะ ได้แบบอารมณ์อย่างนั้นเลยเนาะเพราะว้าวมานะครับ แล้วก็ก่อนจะปีใหม่เราก็ต้องเจอกับกาชาของ Treasure Map แล้วก็กาชาของเจ้าคริสนาแคลสมาก่อนนะ มันน่าจะเป็นตัวละครธรรมดาเนาะของ Treasure Map กับคริสนาแคลสเนี่ยไม่น่าจะเป็นอะไรมาแล้วช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะต้องพยายามประหยัดเพชรกันไว้นะครับต้องเพชรกันไว้เลย แล้วก็ถ้าหากกาชาของฉลองช่วงนี้จบไปพวกลูฟี่ช้างแล้วก็โคบี้คุงเนี่ยจบไปคุณต้องรออีกทีคือกลางปีหน้านะครับ ถ้าหากคุณต้องการตัวละครฉลองนะก็เปิดได้รีบเปิดได้นะครับเพราะถ้าหากพลาดไปเนี่ยมันก็รออีกตั้งครึ่งปีนะกว่าจะกลับมาครับ กลับมาอีกทีคือช่วงของฉลอง10 ปีเลยนะ ไอ้พวกตัวละครฉลองเนี่ย <laughs> ฉลองเนี่ย แล้วก็เมื่อวานทำคลิปของ PUP ทีมแดงไปเนาะก็เห็นหลายคนเนี่ยจัดตามมันเก่งจริงๆนะเมื่อวานผมเอาไปลองลงในโหมดของ GP มา 33 อ่ะชนะได้โคตรง่ายเลยอ่ะคือ ไม่ว่าจะเป็นทีมแดงที่เจอไคโดมังกรแดง limited อะไรเงี้ยคือลูฟี่โคบี้เนี่ยแม่งชนะขาดเลยอ่ะ <laughs> สีเขียวสีฟ้าก็ชนะได้นะครับ ทีมดาบ ก็ชนะได้เหมือนกันแต่ทีมเหลืองผมไม่กล้าเอาไปชนไงก็เลยไม่รู้นะแต่ นอกนั้นอ่ะ ชนะได้หมดเลยนะทีมแดงถือเป็นทีมค่อนข้างจะเก่งนะครับมันเก่งเพราะโคบี้กับลูฟี่อ่ะ6 ดาวเก็บไว้ก่อนอันนี้6 ดาวนะครับ คือถ้าหากไม่มีลูฟี่กับโคบี้เดี๋ยวมันขาดเยอะเลยนะ ถ้าหากไม่มีลูฟี่ฉลองแดงใช้เป็นไคโด limited ก็พอได้แต่แค่ว่า damage จะเบากว่าแต่ไอโคบี้แหละโคบี้คือตัวละครที่เอามาแทนได้มัน ไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีนะครับเพราะโคบี้มันสามารถ buff เร่งได้แล้วก็สามารถ buff shield ได้หรือเกราะได้ไอ้สองจุดเนี้ย ไม่มีตัวละครแทนได้ถึงคุณจะเอาเป็นวีวีหรือเป็นสามสาวหรือเป็นสามแม่ลูกโทคิเอามาแทนโอเคไม้ตายไวขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ช่วยเร่งหรือ buff shield ได้เหมือนโคบี้คุงนะเลยทำให้มัน การที่คุณมีโคบี้กับไม่มีโคบี้เนี่ยมันเก่งแตกต่างกันนะของทีมแดงนะตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมใหม่เนาะ meta ใหม่อะทีมแดง ทีมแดงมาแล้วอนาคตอาจเป็นทีมฟ้ามาก็ได้เนาะเพราะตอนนี้เป็นไอ้เจ้าโมโมมังกรสีฟ้าใช่ไหมล่ะ ร่างโตเนี่ยอาจจะเป็นอนาคต limited สิ้นปีเป็นสีฟ้ามาแล้วทำให้ทีมฟ้าเนี่ยเก่งขึ้น ก็ได้เหมือนกันเนาะก็ไม่รู้ว่าอนาคตอะไรจะมานะครับก็เราลุ้นเลย แต่ขอให้แบบว่าทำให้เอ้ยใบแดง โบโบ โบอา โบอาเก่ากึกสีฟ้า เก่ากึกเลย คือผมอยากจะให้ meta ของทีมเหลืองเนี่ยมันน้อยลงกว่านี้คือแม่งเหลืองชิบหายเลย ถึงไอในหมวดของ GP ในเดือนเนี้ยโอ้โหสีเหลือง nerf นะเดือนเนี้ยมัน nerf เหลืองนะครับ แต่ nerf เหลืองอ่ะแต่เหลืองแม่งเต็มไปหมดเลยอ่ะเพราะเหลืองมันเก่งไง อยากจะให้ ทำให้เหลืองเนี่ยมันน้อยลงกว่านี้หน่อยไม่งั้นโอ้โหเจอนิกะโอเด้งเหลือง โรเจอร์เหลืองยามาโตะเหลืองโอ้โหแม่ง เหลืองทั้งนั้นเลยอยากจะเห็นทีมที่มันดูหลากหลายกว่านี้นะ ไม่ใช่ meta เหลืองก็เหลืองกันทั้งเซิร์ฟ อนาคตขอฟ้าใหม่เถอะนะเพราะฟ้าตอนนี้มันก็เริ่มเก่าแล้ว แต่ตอนนี้ครับเปิดกาชามานะครับพูดไปด้วยเนี่ยตัวใหม่ยังไม่มานะครับ ตัวมันเยอะเนาะก็เลยต้องพูดให้มัน ฆ่าเวลาไปหน่อยนะตัวมันเยอะเหลือเกิน 4 ดาวตัวใหม่ไม่หวังแล้วกันหา6 ดาวตัวใหม่คือโมโมสุกินะครับ ใหม่ๆอีกก็เป็นอุตะนะที่อยากได้อุตะเหลืองโมโมเหลืองหามา 2-3 เดือนแล้ว ยังไม่ออกเลยครับ อุตะเหลืองแล้วก็มีไอ้เจ้าสองตาลุงคิสลุฟูจิโทระด้วยนะ มาตัวใหม่สักตัวหนึ่งมา ก่อน ตัวสีดาวมาตัวใหม่ตัวอะไรวะที่อยากได้ พอนึกถึง4 ดาว 5 ดาวเนี่ยผมนึกไม่ออกเลยนะผมขาดอะไรอะ ซันจิ ซันจี2ปี time skip นะครับ ตัวเยอะไว้4ดาว มาตัวใหม่ ตัวใหม่อะไรก็ได้ที่ใหม่กูจำไม่ได้เหมือนกันขาดอะไร เพจวัน เพจวันนี่ได้มาเยอะเหลือเกิน ยังไม่หมดอีกแล้วตัวสีดาว ขาดอะไรวะพยายามนึกอยู่นั้นเนี่ย ตัวใหม่ จ้าถ้าอย่างนี้อันนี้ตัวที่2ใช่ไหมที่เปิดกาชาเปิดตัวฟรีได้เนี่ย หมดยังยังอีกเหรอเหลือกี่ใบวะหนึ่ง เหลือ10ใบครับ10ใบสุดท้ายครับ แหมเยอะเหลือเกินเนาะดองมาตั้งนาน ดองมาตั้งนานตัวใหม่เลยนะอุตส่าห์ดองมาเปิดพร้อมกันเนี่ย ดอนไส้ เนาะอยากจะเห็นภาคที่กลุ่มพันธมิตรหมวกฟางเนี่ยมารวมตัวกันนะให้เป็นสงครามเนี่ยอยากเห็นมากๆเลยนะ ก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องช่วงหลังๆของวันพีซแหละ ก็มันรวมตัวกันอยู่แล้วแหละเพราะตอนที่ทำพันธมิตรของหมวกฟางเขาก็เกริ่นนำไปแล้วว่า เดี๋ยวจะมีสงครามที่กลุ่มเนี้ยมันจะออกมาทำให้โลกเห็นอะไรเงี้ยเนาะ มันก็ออกมาอยู่แล้วแต่มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ หมดย่างสี่ดาว หมดแล้วครับสี่ดาวมา ต่อไปคือของจริง <coughs> มาตั้งสมาธิกัน โมโมสุเกะไอ้ขอดูก่อน <laughs> มีอะไรมั่งเผื่อได้ลุ้นเพิ่มเติมนะ ที่จำได้ก็มีโมโมะมีอูตะมีสองตาลุงแล้วก็อิโชที่ขาดนะครับ มีอะไรอีกเอ่ยที่ขาด ขาดเหรอควีนใช่ควีนม่วง <laughs> เถอะนะควีนม่วงมาเถอะนะแล้วเป็นมาเรียคู่อูติเดี๋ยวมา โมโม โมโมสุเกะมาก่อนเลยมาแล้วก็เป็น ควีนม่วงมาเรียคืออูติตัวละครใหม่ๆ มาเลยมา ตัวใหม่โมโมสุเกะ ฮะ
何をしようと許す。
แป๊บนึงนะ
わらわが
ไอ้ แป๊บนึงนะ ไอ้ตัวใบก่อนก็โบอา ตัวใบนี้ก็โบอา what อะไรอ่ะ คือ อัตราการออกซ้ำมันเยอะอีกแล้วเหรอ เฮ้ยตัวละครแม่งมีนะตัวตั้ง40-50ตัวมึงออกซ้ำ2ตัวนี่มันอะไรอ่ะ อันนี้เกมโคตรตีนอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย มาโมโมสุเกะ ลูฟี่กลุ่มเก่านะครับสีเหลืองก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกเอาไปลง PVP ทีมเหลืองก็ แค่พอได้แต่ตัวอื่นดูดีกว่านะ เหลืองคือไม่ค่อยเก่งนะครับถ้าเป็นสีแดงเขียวอันนั้นคือเป็น limited ที่โคตรเก่งนะ ควีนแหละควีนม่วงควีนสีม่วงมา โอ้โหอันนี้ก็ม่วง รูจิโทราสีม่วง โอ้เอาปลาไปคู่ได้ไหมรุจิคู่กับอาคิสรุอะ มาตัวใหม่ควีนมาเรียคู่อูติตัวคนคู่ตัวใหม่ จัดมามาเรียอู ติ โอ้คู่จริงเฮ้ยเว้ยมาสมพรปากนะ เมื่อกี้นี้บอกม่วงก็ม่วงจริงอันนี้บอกคู่ก็คู่จริงแต่แม่งซ้ำทั้งคู่เลย <laughs> บอกม่วงก็ม่วงบอกคู่ก็คู่แต่ขอต้มใหม่เถอะนะ มา อ่ะอันนี้สีดาวไงอันนี้ไม่รู้ละ อะไรวะแต่ปากนี่สมพรปากจริงเนาะ ม่วงแล้วก็คู่มาพร้อมกันเลย แต่ขอตัวใหม่ อยากได้คาริน่าคู่นามิจังอะแม่งเก่งชิบหายเลยมันคือตัวละคร6ดาวของ Treasure Map นะครับ อ่ะอันนี้ก็สีดาวโอ้ย คือนามิจังคู่กับคาริน่าเนี่ยผมยกให้เป็นตัวละครที่เก่งที่สุด ในปีนี้ของ6ดาวธรรมดาที่ไม่รวม limited หรือฉลองผมยกให้เลย กะว่าจะจัดอันดับตัวละครที่เก่งที่สุดในปีนี้อยู่แต่ก็บอกไว้ก่อนเลยว่ามันคือนามิคู่คาริน่า <laughs> ไม่จัดแล้วเดี๋ยวทำเป็น อันดับรวมไปแล้วกันนะรวม limited รวมตัวละครธรรมดาพร้อมกันเลยแล้วกันนะ ตัวใหม่ ตัวใหม่ตัวใหม่ ใหม่ใหม่โอตะก็ได้นะ
俺の仲間になれ。
ซูคิง ซูคิงสีฟ้า ใบสุดท้าย สุดท้ายนะครับ มาอุตส่าห์ดองตั้ง30ใบขอตัวใหม่สักตัวนะ <laughs> นะ หมอสุเกะ มาเลย
俺の仲間になれ。
มันอยู่ข้างๆกันนิดเดียวเองอะนิดเดียวเองอะคือคู่ที่ผมมีแล้วต้องการคู่ที่อยู่ข้างๆกันนะคือไอ้เจ้าอุติแล้วก็มาเรียโอ้ มันห่างกันแค่นิดเดียวเองอะ โอ้โหผิดตัวแล้วผิดตัวแล้ว สรุปนะครับ30ใบนะครับตัวใหม่ก็ยังไม่มาครับ โอ้สัตว์จะเกิดครับประมาณนี้เนาะตัวผี30ใบนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่ฮะโอ้ยสวัสดีครับ